HSK 2 ระบบใหม่ EP 2 by Chinesesnakefish ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินได้ทำคลิปดีๆออกมาให้ทุกคนได้รับชมกันด้วยนะคะ หรือจะเป็นกำลังใจให้ด้วยการโดเนทตามที่แอดมินได้แปะเลขบัญชีไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ ไปดูกันเลย คำที่ 101 ใต้ ใต้ นำ พา พก คำที่ 102 ใต้หลาย ใต้ หลาย นำมา พกมา พามา คำที่ 103 ต้านเว่ย ต้านเว่ย หน่วย หน่วยงาน คำที่ 104 ต้าน ต้าน แต่ คำที่ 105 ต้านชื่อ ต้านชื่อ แต่ว่า คำที่ 106 ต้าน ต้าน ไข่ คำที่ 107 ตั้ง ตั้ง เป็น คำที่ 108 ตั้งสือ ตั้งสือ เวลานั้น คำที่ 109 เต๋า เต๋า คว่ำ คำที่ 110 เต้าสู่ เต้าสู่ ทุกหนแห่ง คำที่ 111 เต้า เต้า เท คำที่ 112 เต้า เต้า ถนน กล่าว คำที่ 113 เต้าหลี เต้าหลี เหตุผล หลักการ คำที่ 114 เต้าลู่ เต้าลู่ ถนนหนทาง คำที่ 115 เต๋อ เต๋อ ได้รับ คำที่ 116 เต๋อชู่ เต๋อชู่ ได้รับ คำที่ 117 เตอว่า เตอว่า หากว่า คำที่ 118 เตอ เตอ อย่าง คำที่ 119 เติ้ง เติ้ง ไฟ หรือโคมไฟ คำที่120等等เป็นต้นหรือรอ คำที่121等到等到รอกระทั่ง คำที่122等于等于เท่ากับ คำที่123ตี ตี ต่ำ คำที่124地球地球โลก คำที่125地铁地铁รถไฟฟ้าใต้ดิน หรือรถไฟใต้ดิน คำที่126地铁站地铁站สถานีรถไฟใต้ดิน คำที่127点头点头พยักหน้า คำที่128店店ร้านค้าหรือร้าน คำที่129เตี้ยวเตี้ยว ตก หล่น คำที่130东北东北ตะวันออกเฉียงเหนือ คำที่131东方东方ตะวันออกหรือประเทศแถบเอเชีย คำที่132东南东南ตะวันออกเฉียงใต้ คำที่133东天东天ฤดูหนาว คำที่134懂懂เข้าใจ คำที่135懂得懂得รู้และเข้าใจ คำที่136动物动物สัตว์ คำที่137动物园动物园สวนสัตว์ คำที่138读音读音เสียงอ่าน คำที่139 ตู้ ตู้ องศา คำที่140短短สั้น คำที่141短信短信ข้อความ คำที่142段段ช่วงหรือตอน คำที่143对对ทีม คำที่144队长队长หัวหน้าทีม คำที่145对对ต่อหรือกับ คำที่146对话对话บทสนทนา คำที่147对面对面ด้านตรงข้ามหรือฝั่งตรงข้าม คำที่148多多มากหรือเยอะ คำที่149多久多久นานเท่าไหร่ คำที่150多么多么เพียงใด คำที่151多数多数ส่วนมาก คำที่152多云多云เมฆมาก คำที่153而且而且อีกทั้ง คำที่154ฟ้าฟ้า ส่ง แจก คำที่155发现发现พบหรือค้นพบ คำที่156饭馆饭馆ภัตตาคารหรือร้านอาหาร คำที่157方便方便สะดวก คำที่158方便面方便面บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป คำที่159方法方法วิธี คำที่160方面方面ด้าน คำที่161方向方向ทิศทาง คำที่162放下放下วางลง คำที่163放心放心วางใจ คำที่164分分แบ่ง คำที่165分开分开แยกออก คำที่166分数分数คะแนน คำที่167分钟分钟นาที คำที่168份份ฉบับ หรือ ชุด คำที่169封封ฉบับ เป็นลักษณะนามของการใช้เรียกจดหมายนั่นเองค่ะ คำที่170ฝูอู่ ฝู อู้ บริการ คำที่171ฟู่สี ฟู่ สี ทบทวน คำที่172กาย กาย ควร คำที่173改改แก้ คำที่174改变改变แก้ไข คำที่175干杯干杯ชนแก้ว คำที่176感到感到รู้สึก อันนี้ก็จะเป็นความรู้สึกทางใจนะคะ คำที่177感动感动ซาบซึ้ง ตื้นตัน คำที่178感觉感觉รู้สึก ก็จะเกี่ยวกับความรู้สึกทางกายนั่นเองค่ะ คำที่179感谢感谢ขอบพระคุณ คำที่180干活干活ทำงาน เป็นภาษาพูด คำที่181กัง กัง พึ่ง คำที่182刚才刚才เมื่อสักครู่ คำที่183刚刚刚刚เพิ่งจะ คำที่184เก้าจี เก้าจี ระดับสูง คำที่185เก้าจง เก้าจง มัธยมปลาย คำที่186个子个子รูปร่าง คำที่187更更ยิ่ง คำที่188公共汽车公共汽车รถโดยสารสาธารณะ คำที่189公交车公交车รถเมล์ คำที่190公斤公斤กิโลกรัม คำที่191公里公里กิโลเมตร คำที่192公路公路ถนนหลวง คำที่193公平公平ยุติธรรม คำที่194公司公司บริษัท คำที่195公园公园สวนสาธารณะ คำที่196狗狗สุนัข หรือ หมา คำที่197 够 够 พอ คำที่198故事故事นิทาน คำที่199故意故意เจตนา ตั้งใจ หรือจงใจ คำที่200顾客顾客ลูกค้า จบไปแล้วนะคะสำหรับ EP ที่ 2 ของ HSK 2 ระบบใหม่นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินได้ทำคลิปดีๆออกมาให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันด้วยนะคะ และถ้าใครสนใจอยากเรียนต่อกับเหล่าซือนะคะ ติดต่อไปได้ที่เพจหรือแอดไลน์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วเจอกัน EP ที่ 3 สวัสดีค่ะ